เล่าปี่ได้ซีซี แล้วก็เสียซีซีไปอย่างรวดเร็ว วันหนึ่งในขณะที่เล่าปี่ขี่ม้าไปตามทางที่ตลาดเมืองซินเอีย เขาได้พบชายพเนจรผู้หนึ่ง เดินร้องรำทำเพลงที่กลางตลาด ในเนื้อเพลงนั้นมีประโยควรรคหนึ่งว่า มีคนปัญญาไวคอยดูว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าใช้ความมีปัญญาของตน เสียงร้องนี้ทำให้เล่าปี่ต้องหยุดม้า เพราะเฉลียวใจว่า ชายผู้นี้อาจจะเป็นฮกหลงหรือฮองซูก็เป็นได้ เล่าปี่ลงจากหลังม้าแล้วตรงเข้าไปคำนับคารวะคนพเนจรที่กลางตลาด ชายผู้นี้จึงนึกชมชอบในน้ำใจเล่าปี่ จึงยอมเสวนาด้วย แต่ยังแกล้งกวนโทสะเล่าปี่อยู่นาน ชีซีลองใจเล่าปี่โดยกล่าวว่า ม้าที่เล่าปี่ขี่นั้น เป็นม้าอัปมงคล จะนำโชคร้ายมาสู่เจ้าของ ทางแก้คือเกลียดชังผู้ใดก็ยกม้าตัวนี้ให้แก่ผู้นั้น ความโชคร้ายก็จะหมดไป เล่าปี่ตำหนิชีซี ฝ่ายชีซีจึงกล่าวว่า เป็นเพียงการลองใจ และยอมแสดงตนว่าเป็นใคร โดยชายผู้นี้คือชีซี ที่ได้รับฉายาจากยาขอบว่า ผู้เพ่นผงาดเหนือเมฆ ชีซีมาอยู่กับเล่าปี่ได้ไม่นานนัก ฝ่ายโจโฉประเมินว่าเล่าปี่กำลังทำนุบำรุงบ้านเมืองจนเกรงว่าจะเป็นภัยได้ในภายหน้า จึงส่งโจหยินกับลิเตียนยกทัพใหญ่มา ลิกองกับลิเซียง นายทหารรองยกทัพตีซินเอีย แต่เสียทีอุบายของชีซี ถูกสังหารทั้งสองคน โจหยินโกรธมาก โจหยินได้ใช้ค่ายกลแปดประตูกุญแจทอง ชีซีแสดงความสามารถจนสามารถพิชิตกองทัพของโจหยิน ที่บุกมาประชิดเมืองซินเอียได้อย่างยอดเยี่ยม ชีซีได้แต่งกลศึกเอาชนะกองทัพที่มีจำนวนมากกว่า โดยชีซี ได้ให้จูล่งเข้าค่ายกลนี้ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่านไปยังทิศตะวันตก ค่ายกลของโจหยินก็แตกไปโดยง่าย เมื่อโจหยินแตกทัพพ่ายไป เล่าปี่ก็ให้จูล่งกับกวนอูยึดเมืองต่างๆมาได้ ช่วงเวลานี้เองที่เล่าปี่ได้รับลูกบุญธรรมคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่า เขาห่อง ชีซีทำผลงานให้กับเล่าปี่ได้ไม่นานนัก ก็มีเหตุให้ต้องจากเล่าปี่ไป เมื่อโจโฉสงสัยว่าใครเป็นผู้ให้คำปรึกษาเล่าปี่ในการทำศึกจนโจหยินแตกกระเจิง เทียยกที่ปรึกษาของโจโฉจึงบอกว่าบุคคลผู้นี้คือชีซี ทำให้โจโฉคิดหาทางกำจัดชีซี เทียยกได้ออกอุบายให้ชีซีมาอยู่กับโจโฉ โดยจับแม่ของชีซีมาแล้วทำการปลอมลายมือแม่ของชีซีว่าถูกจับกุมตัวให้ชีซีรีบมาหา ชีซีเป็นคนกตัญญูจึงไม่รู้เท่าทันกลอุบายนี้ เล่าปี่เสียใจมากที่ชีซีจะจากไป ซุนเขียนจึงกล่าวกับเล่าปี่ว่า อย่าให้ชีซีไป เล่าปี่จึงบอกไปว่าได้อนุญาตให้ชีซีไปแล้วก็ต้องรักษาคำพูด ด้วยเล่าปี่เป็นคนรักษาคำพูดแม้จะต้องเสียคนดีมีสติปัญญาไปให้กับฝ่ายศัตรูก็ตาม รุ่งเช้าเล่าปี่ได้เลี้ยงส่งชีซี เล่าปี่เสียใจมาก จึงทอดถอนใจว่าการใหญ่ต่อไปคงจะขัดสน ข้าคงต้องหนีไปอยู่ป่าเขา ชีซีจึงปลอบเล่าปี่ไปว่า ถ้าข้าพเจ้าถูกโจโฉบีบคั้นเพียงใดก็จะไม่ช่วยโจโฉวางแผน ถึงแม้นข้าพเจ้าจากไปก็ใช่ว่าจะสิ้นคนมีสติปัญญา ท่านจงลองออกเดินทางตามหาเถิด ชีซีเมื่อขี่ม้าจากไปได้ไม่ไกลก็ชักม้ากลับมาเพื่อแนะนำที่ปรึกษาคนใหม่ให้กับเล่าปี่ โดยกล่าวกับเล่าปี่ว่า ข้าพเจ้ากังวลใจจนลืมบอกเรื่องสำคัญไป คือมีคนอยู่ผู้หนึ่งอยู่นอกเมืองซงหยง มีปัญญาความคิดหลักแหลม ขอให้ท่านไปเชิญตัวผู้นั้นมา จะได้ช่วยคิดอ่านทำการสืบไป เล่าปี่ได้ยินจึงสงสัยแล้วถามชีซีว่า ผู้มีสติปัญญาตามคำท่านนี้หากจะเทียบกับตัวท่านแล้วจะเท่าท่านหรือไม่ ชีซีจึงตอบว่า คนผู้นี้มีปัญญายิ่งนัก ความคิดและสติปัญญาของข้าพเจ้าไม่อาจนำไปเทียบได้ ข้าพเจ้าเปรียบดังกาแก่ คนผู้นั้นเปรียบดังพญาหงส์ หรือเปรียบข้าพเจ้าเป็นม้าแก่ คนผู้นั้นเปรียบได้ดังพญาราชสีห์ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ดีใจจึงถามต่อว่า คนผู้นี้มีชื่อว่าอะไร ท่านจงว่าให้แจ้งเถิด ชีซีตอบเล่าปี่ไปว่า คนผู้นี้มีแซ่จูกัด มีชื่อว่าเหลียง มีชื่อรองว่าขงเบ้ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับข้าพเจ้า อาศัยอยู่กับ จูกัดจุ้นผู้เป็นน้องชาย ทำไร่ไถนาอยู่ที่เขาโงลังกัง ชาวบ้านต่างพากันเรียกว่าฮกหลง มีนิสัยใฝ่สันโดษ ไม่สนใจลาภยศ ผู้มีปัญญาเช่นนี้หาได้ยากนัก ท่านควรจะไปคำนับแล้วเชิญด้วยตนเองโดยสุจริต มิฉะนั้นท่านคงไม่อาจให้คนผู้นี้มาทำงานให้ท่านได้ เล่าปี่ได้ยินคำว่าฮกหลงก็นึกถึงคำพูดของสุมาเต็กโช จึงถามชีซีไปว่า คนผู้นี้คือคนใดคนหนึ่งตามที่สุมาเต็กโชได้แจ้งให้ข้าพเจ้าทราบใช่หรือไม่ ชีซีตอบไปว่า ใช่แล้ว ส่วนฮองซูนั้นมีชื่อว่าบังทองอยู่ที่เมืองซงหยง เมื่อชีซีบอกความแก่เล่าปี่หมดสิ้นแล้ว จึงคำนับลาเล่าปี่ไป ชีซีกังวลใจว่าเล่าปี่จะไปเชิญขงเบ้งไม่สำเร็จ จึงเดินทางไปหาขงเบ้ง ฝ่ายขงเบ้งเห็นชีซีมาหาอย่างรีบร้อนจึงถามไปว่า ท่านแวะมาหาเราในครั้งนี้มีธุระประการใด ชีซีจึงเล่าความที่ได้ไปอยู่กับเล่าปี่จนกระทั่งต้องจากกันให้ขงเบ้งฟังทุกประการ และได้แนะนำเล่าปี่ให้มาเชิญขงเบ้งไปทำการด้วย ขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็โกรธชีซีแล้วตำหนิชีซีไป ชีซีเห็นขงเบ้งโกรธก็รู้สึกผิด จึงรีบขึ้นมาเดินทางไปหาแม่ที่เมืองฮูโต เมื่อชีซีไปถึงฮูโตและได้พบกับแม่ก็รู้ว่าเป็นอุบาย แม่ของชีซีตำหนิลูกชายอย่างหนัก ต่อมาไม่นานนางก็ผูกคอตาย ชีซีเศร้าเสียใจมากและตั้งปณิธานว่า จะไม่ให้คำปรึกษาแก่โจโฉ กลับมาทางด้านเล่าปี่อีกครั้ง เล่าปี่ได้พบกับสุมาเต็กโชอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อสุมาเต็กโชได้เดินทางมาหาเล่าปี่ สุมาเต็กโชได้กล่าวว่า มาครั้งนี้เนื่องเพราะได้ยินกิตติศัพท์ว่าชีซีมาอยู่รับราชการกับท่าน มีใจคิดถึงจึงมาเยี่ยม เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวไปว่า ชีซีได้เดินทางไปเมืองฮูโตแล้ว และได้เล่า ความแต่หนหลังให้สุมาเต็กโชฟังทุกประการ สุมาเต็กโชได้ฟังดังนั้นก็พูดขึ้นว่า ชีซีมั่นอยู่แต่ความกตัญญูและความคิดสติปัญญาจึงถูกบดบัง ไม่เฉลียวใจถึงกลอุบายของโจโฉ อันมารดาชีซีนี้มีความซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินและพระราชวงศ์ฮั่นนัก จึงต้องการให้ชีซีรับใช้ราชวงศ์ฮั่น มารดาชีซีถึงมาดว่า โจโฉจะจับกุมลงโทษทรมานสักเพียงใด คงไม่ยินยอมพร้อมใจเรียกชีซีให้ไปทำราชการกับโจโฉ คงจะอดทนแม้สาหัสก็คงยอมตาย การที่มีจดหมายของมารดาชีซีมาครั้งนี้ คงเป็นอุบายของโจโฉ ชีซีไปเมืองฮูโตครั้งนี้จึงเท่ากับเป็นการฆ่ามารดาของตัวเอง เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจรีบถามขึ้นว่า เหตุใดท่านจึงคาดการดังนี้ สุมาเต็กโชจึงว่า เมื่อเห็นบุตรเสียทีแก่ความคิดของโจโฉ ย่อมเป็นที่ขัดเคืองใจและได้รับความอัปยศนัก คงจะฆ่าตัวตายเสียเป็นแน่ เล่าปี่ได้ฟังก็รู้สึกสลดใจ พร้อมกับกล่าวต่อไปว่า ก่อนที่ชีซีจะจากไปได้แนะนำให้ข้าพเจ้าไปเชิญขงเบ้งมาทำราชการด้วย อันขงเบ้งผู้นี้คือคนที่ชื่อฮกหลงซึ่งท่านเคยบอกแก่ข้าพเจ้าใช่หรือไม่ สุมาเต็กโชจึงว่า จูกัดเหลียง ขงเบ้งก็คือฮกหลงคนเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าได้บอกแก่ท่าน คนผู้นี้รุ่นราวคราวเดียวกับชีซีบังทอง และยังคบหาเพื่อนสนิทอีกสองคน ล้วนมีสติปัญญาเป็นอันมาก สุมาเต็กโชแงนมองฟ้าแล้วกล่าวว่า ชีซีเอ๋ย ตัวเจ้าจะจากไปไฉนจึงไม่ไปแต่ตัว จะให้ขงเบ้งได้ความระกำใจ รากโลหิตออก เมื่อภายหลังนี้ หาควรไม่ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ประหลาดใจจึงถามไปว่า เหตุใดท่านถึงกล่าวความดังนี้ สุมาเต็กโชจึงกล่าวไปว่า เราเห็นขงเบ้งจะมาอยู่ทำราชการด้วยท่านนี้ เป็นการใหญ่หลวงนัก ต้องคิดอ่านตลอดเวลาอันขงเบ้งมีสติปัญญา เป็นอันมากเหมือนกับขวัญตงงักเย กวนอูซึ่งอยู่ในที่นั้นด้วยเมื่อได้ฟังสุมาเต็กโชกล่าวสรรเสริญขงเบ้งดังนั้นก็คิดว่าสุมาเต็กโชพูดเกินจริง หลังจากที่สุมาเต็กโชคุยกับเล่าปี่ได้ไม่นาน ก็ขอลากลับ พอเดินออกมาถึงประตูจวนสุมาเต็กโชก็เงยหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วหัวเราะพร้อมกับกล่าวขึ้นว่า ฮกหลงจะได้นายบัดนี้ก็สมควรอยู่ แต่เราคิดเสียดายด้วยเป็นคนอาภัพ หาบุญยิ่งนัก ถึงเวลานี้แม้เล่าปี่จะยังคงต้องต่อสู้ต่อไปในการสร้างตนเองให้ขึ้นมาเป็นใหญ่ แต่เมื่อสุมาเต็กโชกับชีซีได้แนะนำบุคคลที่ควรคู่กับการมาเป็นที่ปรึกษาคู่ใจ ความหวังของเล่าปี่ที่จะได้พบ และคว้าผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศมาอยู่เคียงข้างกับตนนั้น อยู่ไม่ไกล แม้จะต้องใช้ความอุตสาหะอย่างมากก็ตาม เล่าปี่ที่ล้มลุกคลุกคลานมานาน เริ่มพบกับแสงสว่างข้างหน้าแล้ว